สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะในช่องหนูเมย์กินแซ่บจ้ามาจ้าพี่น้องมื้อนี้เฮามีนี่จ้าซอยแซ่แซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องผักหลายๆคือเก่าจ้าพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเลยจ้าเนื้อใส่ตับค่ะรอยเลือดมาพร้อมอื้อแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง เลือดสดๆเลยจ้าพี่น้องเฮ้ย ออกมาแล้ว ลุยเลยค่ะ ตับหวานๆ อืม ใส่กระเทียมไปด้วยค่ะพี่น้อง นี่ มาจ้ะพี่น้อง อืม เข้ากันมับ อืม ลูกโดด อืม ซอยห่าง ใส่ดีขมๆจ้ะ อืม ขมอำลำดิดิ ยอดบักกอกจ้ะพี่น้อง อืม ภูคาว หน้าฝนบ่อึดแต่อันภูคาวกินจ้ะพี่น้อง ของมัก มาครบเซตเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ สามหอม หอมความชอบหนูเด้อค่ะว่าหอม นี่อันผักแพรว พลูคาว หูเสือค่ะ ของมัก กินมันกินกับอัน ลาบงัวซอยแซงสิมันแซ่บนะพี่น้อง อืม ข้าวเอ้ยอันหมูเสือ แล้วเป็นยังไงมื้อนี้เว้าผิดเว้าถูก <laughs> อือหือ หอม หูเสือนี่บางคนเขาเพิ่นก็ว่าขิวเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่มัก เนื้อพลอยพลอย กระเทียม อืม อืม ลืม เที่ยวแดดเที่ยวบดจ้ะพี่น้อง พายุกับเขามาเรื่อยๆ น้ำก็ท่วมเขาอยู่แล้วค่ะพี่น้องพี่น้องซุปปียรด ปลายมันขาดนะคะ อีต้นเขาจะควง ไม่ได้กินเขาดีแล้วค่ะพี่น้อง หน้าอยู่ไก่ห่วย อยู่นี่ตกบ่แห้งก็จริงนะคะพี่น้อง แต่ว่า ทางพี่น้องทางเหนือเพิ่นไหมคะพี่น้อง อืม น้ำมา จากทางเหนือสินะคะ น้ำท่วมก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อพี่น้องชาวทางเหนือเนาะค่ะพี่น้อง หรือว่าเขตใดที่ท่วมเนาะค่ะ ขอให้น้ำลดไวๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จังว่าเจออิหยังแน่เนาะค่ะพี่น้อง แต่มาทางหนึ่งกับสงครามอืม ส่งกำลังใจให้ค่ะพี่น้อง อืมหอม อือหือ เนื้อข้าง หอม อืม ตับจ้ะพี่น้อง คันว่าลาบดิบๆสุกๆนี่ หนูก็เพิ่งกลับมากินนี่แหละค่ะพี่น้อง อืม ตอนนั้นมันก็มี ข่าวว่า งัวเป็นโรคเป็นหยังเนาะค่ะ เราก็บ่กิน ตามเพิ่นบอกนะคะ แต่ว่ากินแล้วแล้วเราก็ บ่ลืมเด้อค่ะพี่น้อง กราบขอโทษขออภัยอีหลีผู้ใดบ่กินดิบบ่กิน บ่กินเนื้อเนาะค่ะ คันบ่มักคลิปหนูก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าหนู กินดิบแล้วแล้วหนูก็ไปอั่น ไปโรงพยาบาลไปทำ ไปซื้อยาจั่งซี้นะค่ะ อืม ซื้อยาฆ่าพยาธิมากินทุกหกเดือนค่ะพี่น้อง บ่ว่าแต่ไผค่ะ ทุกคนความชอบของทุกคนมันบ่คือกัน คือจั่งหนูจั่งซี้ หนูก็มักแบบนี้ แต่เราก็ต้องป้องกันเจ้าของ จ้ะ ถึงมันจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ต้องป้องกันไว้นะคะ กินหลายก็บ่ดีจ้ะพี่น้องก็เข้าใจอยู่ แต่ว่าของมันมักเนาะค่ะพี่น้องอดบ่ได้ อืม ของมักของแซ่บ ผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็สิว่าบ่แซ่บ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ อืม บักถั่วก็กรอบคัก แตงหน่อย อืม แซ่บหลาย กระเทียมตำ เบิดแล้วค่ะพี่น้อง เหลือแต่ตอนผัก เอาละจ้ะพี่น้องมื้อนี้หนูเมย์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูเมย์กินแซ่บด้วยนะคะมาพอกันไหมในคลิปหน้าค่ะพี่น้องมื้อนี้หนูเมย์ขอตัวลาไปก่อนนะจ้าสวัสดีค่ะ